วันนี้จะนำโบ้พันล้านนะครับผมออกไป ผสมนอกสถานที่นะครับ นี่ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ แม่พันธุ์ก็รออยู่แล้วนะครับจะ ขยับรถนะครับผมแล้วก็ นำขึ้นรถไปผสม นะครับกินหญ้าให้อิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึง บ้านนะครับผมที่จะผสมนะครับ นี่ก็โบกำลังจะกินหญ้า ตอนนี้โบลงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป หาแม่พันธุ์กันเลย นะครับ
ไปถ่ายวิดีโอ
ผูกไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องผูกสั้นหรอก เดี๋ยวให้เขาขึ้นมา
จับจมูกมันอยู่ก่อนให้มันอยู่นิ่งๆก่อน
โบ้พันล้านสังกัด PN ฟาร์ม ลูกพ่อเบิ้มพันล้าน ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรชาวบุรีรัมย์ที่ต้องการจะพัฒนาสายพันธุ์ควายให้มีโครงสร้างใหญ่ยิ่งขึ้น สามารถติดต่อได้ที่ PN Farm นะครับ